สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนเบนี้สลากพารวยค่ะสองตัวมีหกเจ็ดสองสี่เก้าหกศูนย์ห้าแปดเก้าสองแปดสี่ห้าเก้าห้าเจ็ดหนึ่งหกหกค่ะ ต่อมาสลากห้าภาคค่ะสองตัวมีเจ็ดหนึ่งศูนย์ห้าหกเก้าสองเก้าเจ็ดหกเจ็ดเก้าห้าเก้าสองแปดแปดเก้าสี่ห้าค่ะ ต่อมาหวยแมงปอค่ะสามตัวบนมีห้าหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งแปดห้าหนึ่งหกห้าศูนย์เจ็ดห้าสองเจ็ดแปดสองเจ็ด สองตัวบนล่างหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสองห้าสองเจ็ดสองแปดศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดค่ะ ต่อมาหวยแมงปอค่ะชุดสรุปพิเศษวิ่งให้เด่นเจ็ดเด่นหนึ่งเด่นห้าสองตัวสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งห้าศูนย์ห้าสามตัวห้าหนึ่งเจ็ดห้าสองเจ็ดห้าหนึ่งแปดค่ะ ต่อมาบารมีพญาครุฑค่ะเข้ามาสามงวดแล้วค่ะงวดนี้สามตัวมีแปดห้าเจ็ดแปดสามแปดสองตัวห้าเจ็ดห้าแปดสามแปดสามเก้ากันศูนย์เก้าค่ะ ต่อมา @จอยโซเกอร์ค่ะเลขวิ่งบนงวดที่ผ่านมาเข้าเก้าและศูนย์บนค่ะงวดนี้วิ่งให้เด่นหนึ่งเด่นศูนย์ค่ะ ส่วนวันนี้วิ่งบนล่างให้เด่นสองค่ะสองตัวห้าหนึ่งห้าสองหกสองเจ็ดสองเก้าสองสี่สองค่ะ ต่อมาสารสารค่ะสองตัวบนล่างมีศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์สี่หนึ่งหกหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดสองหกสองสี่สองเจ็ดสองห้าค่ะ ส่วนวันนี้สองตัวล่าง save ไว้ค่ะ ส่วนวันนี้วิ่งให้เด่นสองค่ะสองตัวสองหนึ่งสองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดค่ะ ส่วนวันนี้สามตัวมีเก้าสองห้าสี่สามแปดหกแปดห้าสองตัวบนล่างสองห้าสามแปดแปดห้าเก้าหกเน้นสองห้าค่ะ ต่อมา @จอยเขาวิ่งบนล่างให้เด่นหนึ่งเด่นเจ็ดสองตัวหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดสามตัวมีสามหนึ่งเก้าสามหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งเก้าสองหนึ่งเก้าสองหนึ่งห้าค่ะ ส่วนวันนี้สามตัวมีเก้าศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดห้าศูนย์สองตัวเจ็ดเก้าเก้าแปดแปดเก้าค่ะ ต่อมาเลขขายดีค่ะมีศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าหนึ่งสี่ห้าศูนย์หนึ่งเจ็ดห้าเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหกเจ็ดเก้าเก้าห้าเก้าแปดเจ็ดแปดค่ะ ต่อมานกนำโชคค่ะสองตัวมีศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าห้าเจ็ดสามตัวห้าศูนย์เจ็ดค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ